เอาละสวัสดีครับผมคุณอยู่กับผม PYCSRJ ฮะและนี่คือ A.V.A เกมออนไลน์ในดวงใจของใครหลายๆคนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะ อันนี้น่าจะมาหลังยุค SF นะครับนะฮะแล้วก็มาก่อน PB นั่นเองนะถ้าจำได้คร่าวๆนี่เป็นเซิร์ฟ Playtest นะครับผมเป็น beta เปิดให้เล่นนะมันเข้าไปเล่นตรงไหนเนี่ยอยากลองเข้าไปเล่นดูอ่ะ โอเคกูลองเข้าไปเล่นหน่อยได้ไหม เริ่มนี่แหละโอเคอ่ะ กูเข้าไปเล่นไงฮัลโหลนี่กดอะไรอ่ะโอ้ยความหน้าจอเพื่อ โอเค มาดูซิ เริ่มนี่แหละ โอเค โอเรากด auto match มาเลยนะฮะ อ๋อขอเลือกอาวุธหน่อยสิ <laughs> มีแค่ปืนเดียวแบบง่อยๆเลยนะฮะ โอ้โหแม่งมีอะไรมีญี่ปุ่นเกาหลีจีนด้วย โอเคไปห้องไหนมีคนเล่นเยอะๆบ้างวะ โอเคเข้าห้องนี้ก็ได้ไป solo start เลย ไปลองเล่นกันดูนะฮะ <coughs> โอเค อยากลองเล่นเหมือนกันป่ะผม <coughs> เกมนี้ก็สามารถเล่นได้ผ่าน Steam นะครับผมสามารถไปกดเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็เตรียมจะวางจำหน่ายด้วยนะครับ นะใครที่อยากจะลองคิดถึงนะครับแนะนำเลยนะ A.V.A เมื่อก่อนภาพสมจริงมากๆเลยนะ หรือว่าสมจริงที่สุดแล้วนะครับผม อ้าวกูจะเล่นชาติไหนเนี่ยเพื่อนโอ้ Legend โอ้ตำนานเลยนะครับ Legend เพื่อนโอ้โหญี่ปุ่นจีนกูอยู่เซิร์ฟ กูอยู่เซิร์ฟอะไรเนี่ยบอกกูทีดิ อ๋อ North อะไรนะ North Asia เหรอเพื่อนฮะ อะไรญี่ปุ่นไต้หวันจีนเกาหลีงี้เหรอใช่ไหม เนี่ย form team นะฮะจะเริ่มภายใน1วิโอเค แล้วไงกู form team ได้ยัง โอเค ได้กูจะลงเข้าไปเล่นกับพรรคพวกบางลามาอยากลองไปเล่นดูนะครับผมไม่ค่อยถนัดเกม FPS มากนะ สตาร์ทเกมไป มาแล้ววะ ตุ๊ด จัดไปสตาร์ทเกม start cooldown เย้ โอ้โหด่านห่าเลยเนี่ย มีใครบ้างวะชื่อกูมันอยู่ไหนเนี่ย เอาละเข้ามาเลยพวกเวนกูจะถล่มพวกมึงเอง ฆ่าศัตรูให้ได้มากกว่า50อ๋อเป็นเป้าหมายคิวนะครับผมเล่น โอ้โห3 ชั่วโมง1 ชั่วโมงโอ้โห โอเคเพื่อน ยังไงต่อเอาค้างอีก เกมค้าง ยังไง โอ้ยภาพสวยจัดสวัสดีเพื่อน ล่ามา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 ล่ามัน ล่ามาล่ามาล่ามาล่ามันล่ามันไปเร็ว ไปเร็วทหาร ไปเร็วทหารเร็ว เฮ้ยทหารโอ้โหเฮียซาซานั่งไงมาดิครับเอาโหกูโดนอะไรน่ะ ร่วงกูร่วงทุกคน ไปเพื่อนฆ่ามัน อันนี้น่าเป็นแบบวางระเบิดนะฆ่ามัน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  โอ้โหมันเดือดจัด ไปไปไปเพื่อนไปไปลุยมัน ยังไง
Бомба обнаружена!
เออฆ่ามันฆ่ามันไอ้เหี้ยน่ะนั่นแหละไอ้นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละคือตัวที่กูตาย มึงยิงกำแพงเล่นเพื่ออะไรโอ้โหเอาอีกแล้วกูเดิน
Перезарядка магазина!
เออไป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 ดิ โหมึงเล่น snipe กันซูมกันเดียวเลย
Пошел, пошел, пошел!
คิดถึงไอ้ Counter-Strike เลยนะฮะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนซูมเหลี่ยมดีๆนะเว้ย โอ้เกมมันจะมีการค้างอยู่บ้างฮะเป็นบางจังหวะนะ โอเคยังนี่เป็นช่วง beta นะครับยังไม่ใช่ช่วงที่เปิดให้เล่นจริงๆเราซื้อเล่นจริงๆนะ ไปลุยมันไอ้เฮ้ยลั่น snipe เฮ้ยอย่างแม่นเย็ดเท่
Enemy eliminated. Operation success. Return to main base.
เป็นแม่นอย่างแม่นโอ้โหแม่ง
Your efforts are commended.
ปืนแม่งโคตรเท่เอ้ยโอ้โหซ้ำซ้ำซ้ำนี่ มีโชว์ซ้ำศพไปหนึ่งทีนะครับว่าแบบกูฆ่ามึงได้เว้ยไป ไปดูทหาร อะไรวะใครพูดเฮียอะไรวะ ไอ้เฮียกูจำได้ในจุดนี้ที่ฉันตาย นี่ลองเชิงก่อนนะฮะ อันนี้นะเป็นปืนอักนะเอ้ย ล่ามันล่ามันเพื่อนล่ามัน อุ้ยล่วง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 ว่ะ มาดิครับเออโดนไปโดนกูสะกิดไปดิหอก ไอ้เหี้ยเพื่อนเรื่องกูจะหมด เออทำมันสวย เออตายตายตายสวยเพื่อน ล่ามัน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 โอ้ยัง แจมยังแจม ทำดีมาก เออตายเรียบร้อยหนึ่งตัวของกูสวยงาม เอางี้สิวะโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองฆ่ามันเพื่อนตรงนี้ ตรงกูฮัลโหลฆ่ามัน มาเปิดไมค์พูดไงวะ ไปเพื่อนเร็วไปเร็วไปเร็ว ขอเราฝั่งสีเหี้ยอะไรวะ กดแท็บดูได้ไหม ของผมฝั่งสีน้ำเงินเหรอเหลือกี่ตัว เออมันชื่อเจ้าตัวโอ้เหลือกี่ตัวเหลือสองตัว ฝั่งมันก็เหลือสองตัวเท่ากันนะครับเท่าไง แตกเรียบร้อย
Eliminated.
เรียบร้อยเพื่อนเราล่วงไปหมดแล้วนะฮะเฮ้ยยัง
Operation failure. Return to main base.
อะไรวะ เฮ้ยมึงยิงเล่นเพื่ออะไรอ่ะ ไป เสมอกันที่เสมอที่1วินนะฮะ ไปเร็วเมื่อกี้ผมเก็บไว้1คิวนะครับ โอเคสวยไป ไอ้เฮียมึงมีดาบซามูไรกันด้วยเหรอ เออใจเย็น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  ล่วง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 เป็นไงอ่ะ นี่ล่วงโอ้ตายเวนโอ้โห กูแม่ง ล่ามัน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  อย่าให้มันรอดไปได้ ฆ่ามันดิเพื่อน โอ้โหมึงก็แม่นเกิน แม่ไอ้นี่มันเก่งโอ้โหโอ้โหล่วง
Eliminated.
มัวจะสับปืนไหมล่ะ
Operation failure. Return to main base.
โอเค ล่ามันดิ เฮ้ยมันยิงทุบกำแพงได้ไอ้ได้ด้วยเหรอวะ ตอนนี้กูอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย โอเคไป ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โอเคฆ่ามันเพื่อไปล่อไป โอ้เจ็บโอ้เจ็บ อย่าบังดิอีเวน โอ้โหกูตายเป็นไงสองศพเฮ้ยศพเดียว โอ้โหล่วงสวย โอ้ยโดนไหมนะ โอ้ยโดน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 ว่าแล้วโดนยังไงนัวเป็นไงล่ะมึง
Friendly troops eliminated.
นัวกูเรียบร้อยไปดิ
Operation failure. Return to main base.
ใครเก็บไปได้วะฝั่งนู้นหรือว่าฝั่งกูว่าฝั่งนู้นมันเก็บไปได้กี่คิววะเนี่ย7 win นะฮะ กูเก็บได้แค่กี่ win win เดียวไอ้เวน โอ้โหโคตรจะง่อยไอ้เหี้ยดูพิการลองเล่นนะครับผม มาใครอยากหวนคิดถึงวันมามาเลย อย่าขวางดิ นี่ผมนั่นโผล่มาผมมาดิ เออล่วงสวยตรงนี้ กูยิงไปกี่ตัว5ตัวแล้ววะอะไรวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไป มึงเข้าไปดิ โอ้โหข้างหลัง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 อยู่ไหนวะข้างหลัง มาดิโอ้โหโดนสอยหัว
Friendly troops eliminated.
AK โดน AK47 โอ้ฝั่งนู้นเก็บคิวไม่ได้อีกแล้ว
Operation failure.
เหลือ4 ตัวด้วยฝั่งมา
Return to main base.
โอ้โหปืนมึงเท่จังวะมึงมาถึง มึงเติมเลยไหมเนี่ย ไปดูทหาร เราจะทำลายมาด้วยกันโอ้โหแม่งมึง มีกระทะด้วยเหรอ มึงจะเอากระทะไปตีใครอะ เออเข้าไป มันนั่งไงวะ โอเคเพื่อนเดินออกมาก่อน มันมีส่วนไหนจะโผล่มาไหมเนี่ย เฮ้ยมึงไปไหนมึงไปด้วยดิ ทหารรอกูด้วย รอเฮียตายไปสวย ตอนนี้มันเหลือกี่คนเนี่ยเหลือกูคนเดียวอีกแล้วฝั่งมันเหลือ2มันอยู่ไหนวะ ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะ ไอสัตว์แม่งเก็บว่าใจชัดๆไอ้เหี้ยเหลือคนเดียวโง่ด้วยกูอะ กูมันมึงเหมือนพวกมึงส่งกูมาตายอะ ถ้าเกิดผมตายก็อย่าด่าผมนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ มันมี เสียงเดิมไหมเนี่ย โอ้ โหตายไอเวน
Friendly troops eliminated.
แม่งเอ้ยล่วงแพ้ว่ะ โอ้โหโอเค โอเคครับแล้วแต่พวกมึงเลย เอากูเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ไอฝั่งนี้แล้วว่ะ ไป ลุยกันฮะลุยกันสักแมตช์แล้วกันเนาะเกมขำๆเล่นๆนะฮะ ไปดู โอเคเรามีหัวหน้าทีมนะฮะ squad leader ไปเลยที่รัก ติด bug เหรอยังไง เอ้าเฮียอะไรเนี่ย
This is the primary target.
กูตายเฉยเลยอะไรวะเขาติด bug เหรอ
I'm reloading!
ฆ่ามันทหาร อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้ายิง
One of our men's been hit.
ยิงมาทหารโอ้ยอย่างแม่นเลยนี่เว้ยใช้ snipe แม่นว่ะ ไปลงไป เหลือมึงกี่ตัวฝั่งกูเหลือคนเดียวเหี้ยไอ้เฮีย อะไรเนี่ยมาเกิด โอ้โห โอ้โหโอ้โหล่วง
Troops eliminated.
กูแม่งไม่ถึง
Operation failure.
ใครด้วย
Return to main base.
นี่เป็นไงนี่ไง กูได้ปืนใหม่แม่งมาใช้งานแล้วไปทหาร โอ้แม่งหนักจัดเดินช้าเลย
Setting the primary target.
ของนู้นอีกแค่วินเดียวก็ชนะผมแล้วนะฮะ ไม่ต้องคิดมากเลยมัน โอ้โหล่วงดิกูอะรอเฮียอะไรล่ะ โอ้โหล่วงไป2ตัว ถล่มมันนั่นแหละเราเยี่ยมเพื่อนยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
Reload!
M1 M1
Reloading!
โอเค
Fire in the hole!
ไปเร็ว ลุยลุยมาเข้าไปอย่าถอยทหาร
This is the primary target.
ล้วงเข้าไปฝั่งผมเหลือ4ฝั่งนั้นเหลือ5โอ้โหแม่งอย่างแม่นไอ้เหี้ยเหลือ4เท่ากันด้วย ดูข้างหลังสวย
Charge set.
มากูเราเล่นเป็นปืนไอ้ปืน sniper มาดีกว่ามา นี่เป็นไงอะ อุ้ย โอเคกูใช้ปืนเหี้ยแม่งเท่ละ โอ้โหล่วงไอ้เหี้ยนั่นแม่งกว่าเยอะ ล่วงไปเลย จับไปโอ้โหหลับสวยเหลือ1 ต่อ 1ว่ะ ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน โอ้ฝั่งนู้นเก็บคิวเยอะมันชนะแล้วมั้ง ระเบิดตุ้มไหม มันกู้ได้ว่ะเฮ้ย
Charge defused. Operation failure.
มึง ดูดิกูแพ้อะทุกคน
Return to main base.
<laughs> โอเค นะครับก็ถือว่าเข้ามาลองเป็นช่วง beta เนาะ นะครับสำหรับนะฮะใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นใน Steam ได้นะครับเล่นง่ายๆเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาลุยกันนั่นเองนะครับผมว่าผมจะเล่นด่านไหนนะฮะตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ